ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ นะครับพูดคุยได้พูดคุยได้นะครับแล้วก็ ก็ได้คุยกับผมหลายเรื่องนะ น้องก็โต้ตอบได้อะไรได้ปกติครับ
มีความเครียดเรื่องของการที่ไปฝึกหรือเปล่า
เป็นอะไรนะ
สาเหตุนะคะ
สาเหตุอะไรครับ
เครียดที่ไปฝึกนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ยอยู่ระหว่างที่ผมสั่ง ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาการเครียดของเขาเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง นะครับมีหลายเรื่องตั้งแต่เด็กตั้งเด็กเลยก็มีนะครับแล้วก็อย่างที่สื่อก็ทราบอยู่แล้วว่าที่ปรากฏในโพสต์นะครับปรากฏในโพสต์ที่เขาโพสต์ลง มันก็เป็นรายละเอียดที่ปรากฏตามนั้น ผมก็บอกให้โฆษกตลเนี่ย เดี๋ยวสั่งให้ทางตชดเนี่ยตรวจสอบ และรายงานให้ทราบ เป็นกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้ว
ขอเริ่มต้นก่อนได้ไหมคะท่านว่าตั้งแต่ที่น้องบอกว่าไปฝึกเนี่ยแล้วมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยน้องเนี่ยไปฝึกเพื่อที่จะเป็นตำรวจหรือว่าไปฝึกหลังจากที่เป็นตำรวจแล้ว
น้อง
หลักสูตรเนี่ยอะไรยังไง
น้องเป็นอยู่แล้วน้องเป็นอยู่แล้วแล้วก็ การเป็นตำรวจนครบาลเนี่ย จะต้องมีการฝึกนะครับเพื่อไปประจำที่กองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะฝึกได้เนี่ยก็ ต้องไปอยู่ที่อำนวยการของบชน.นะครับแต่พอน้องมีอาการเนี่ย ก็ส่งมารักษาที่แผนก จิตเวชต้องเรียนว่า มีอาการซึมเศร้านะครับ ส่วนอาการของเขาเนี่ยหรือว่าโรคเนี่ยผมผมขออนุญาตที่จะ ไม่ไม่นำเรียนเพราะมันเป็นเรื่องจรรยาบรรณทางการแพทย์กับจรรยาบรรณของผมด้วยนะครับ
เราให้การดูแลตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะว่าเพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยเหมือนน้องกลับไปเนี่ยน้องกลับถูกกดดันจากในในฝ่ายของผู้บังคับบัญชาทั้งเรื่องของการฝึกเองก็ดีแล้วก็เรื่องของเพื่อนร่วมงานลักษณะเนี้ยค่ะ
อันนี้ที่คุยกันเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยนะ ไม่ได้พูดเลยผมให้กำลังใจ ให้กำลังใจแล้วก็ เด็กคนหนึ่งมีความมุ่งมั่นอยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็กเลย นะครับเรียนรอดอด้วยแล้วก็เรียนเก่งมากเลย ได้เกียรตินิยมด้วยนะครับ แล้วมีความอยากจะมารับราชการเป็นตำรวจแหมผม อยากได้คนเหล่านี้มาเป็นตำรวจที่ที่อยากเป็นตำรวจด้วยจิตวิญญาณตัวเอง เมื่อกี้ก็พูดกับเขา ว่าเดี๋ยวผมจะรอเขามารายงานตัวนะ ให้มารายงานตัวกับผม
ขออนุญาตย้อนว่าน้องเขาเข้ามาฝึกก่อน เป็นตำรวจแล้วไปฝึกใช่ไหมฮะ
สอบเป็นตำรวจแล้วดิ
ไปไปฝึกนะฮะ
ครับสอบเป็นตำรวจแล้ว
แต่การที่ไปฝึกเนี่ยทางต้นสังกัดคือบชนส่งไปทำไมต้องส่งไปที่ตชดเมื่อในเมื่อทางบชนมันก็มีศูนย์ฝึกอบรมหลักการเนี่ยมันเป็นยังไงฮะท่าน
เดี๋ยวผมไปตรวจสอบก่อน นะเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนดีกว่า แล้วแล้วเรามาดูกันว่า เอ่อทุกอย่างเป็นหลัก หลักเกณฑ์ระเบียบอะไรอย่างไรเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูถ้าสิ่งใดที่มันไม่เหมาะสม หรือควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแน่นอนปรับปรุงแน่นอน
ครับ และในส่วนหากไปอยู่ในในพื้นความรับผิดชอบของตชดแล้วเนี่ยตชดมีอำนาจสูงสุดในเรื่องของการลงโทษในการเข้าเวรในการกินนอนอยู่เนี่ยเป็นอำนาจของตชดทั้งหมดใช่ไหม
การฝึกอบรมใดๆก็ตามครับพี่อ้นการฝึกอบรมใดก็ตาม ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้อำนวยการหลักสูตรนั้น การกินการอยู่การฝึกการลาอยู่ในอำนาจของผอ.หลักสูตรที่จะต้อง บังคับบัญชาดูแลทั้งหมดด้วย
ในจดหมายที่เขาบอกว่าโดนเตะที่ศีรษะ
ครับ
อันนี้คือน้องได้บอกไหมคะว่าหลักสูตรคือเขาโดนแบบนี้ทุกคนหรือว่ามันยังไง
ไม่ครับเขาคุณแม่เองเขาก็พูดครับว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆที่เขาได้คุยกับลูกแต่ผมอะไม่อยากจะไปถามหรือไปพูดย้ำ ให้เขารู้สึกว่า เขาจะต้องย้อนกลับไปในภาพนั้น แต่คุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้คุยกับลูกเนี่ยว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆ นะครับแล้วก็ การรักษาเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง การบาดเจ็บที่ศีรษะมันเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา
อุบัติเหตุคือเกิดขึ้นในระหว่างที่ฝึกฝน
ใช่ใช่ใช่
บังเอิญไปโดนเท้าอย่างนี้หรือว่า
ใช่ครับใช่ครับอันนี้รับทราบแค่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการตั้งใจ ที่จะทำให้เกิดขึ้น
มันไม่ได้ ไม่ได้แบบมีการทำร้ายแล้วโดนเตะเข้าเพราะว่าทำร้ายลงโทษอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับคุณแม่เขาก็ยืนยันนะว่าว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับเพราะเขาคุยกับลูกเขา
ก่อน ก่อนหน้านี้เคยน้องเนี่ยเคยพยายามจะแสดงออกโดยการฟ้องสังคมหรือฟ้องผู้บังคับบัญชาแต่มีข่าวว่าถูกผู้บังคับบัญชาระดับสารวัตรเนี่ยกีดกันไม่ให้ข้อมูลนี้เปิดเผยออกมาสู่สังคมข้อเท็จจริงตรงนี้ทางท่านผบ.มีรายงานไหม
เอ่อรักษาการครับ
เอารักษาการนะ
<laughs> ยังยังยังไม่ได้ไม่ได้เอ่อได้รับการพูดคุยเรื่องนี้กับเขาเลย เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยแต่การพูดกับผมเนี่ยก็พูดกันเหมือนของการมารับราชการ อยากเป็นตำรวจยังไงแล้วก็ เอ่อรู้สึก กดดัน จากสภาวะจิตใจ ที่เป็นอยู่จากอาการซึมเศร้า ผมเองก็ ต้องต้องบอกน้องว่า ไม่อยากให้เขาต้อง พึ่งพายารักษาโรค แต่สิ่งที่ดีที่สุดในการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ย ผมบอกเขานะเขาก็เขาก็สัญญานะว่าเขาจะทำก็คือตัวเขาเอง ตัวเขาเองนั่นแหละจะรักษาตัวเขาเอง
ใครเป็นใครก่อนนะ แล้วทำไมถึงเรื่องเพิ่ง
ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ถามอะไรเพื่อถอยกลับไปเลย มันจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี นะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ผมมา ต้องการดูแลตำรวจ แม้เป็นเพียงข้าราชการตำรวจชั้นประทวน แล้วได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ผมก็ต้องมาดูแล มาช่วยเหลือเยียวยานะครับ สองทีมแพทย์ ได้มีการดูแลอย่างดี อย่างดีครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ย ได้จัดห้องพักไว้ที่ตึกมพล อย่างดีนะครับ เพราะเขาเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับ สามในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงผมได้สั่งการไปแล้ว ว่า ต้องเกิดขึ้น และเมื่อได้รับรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ก็จะนำไปสู่การพิจารณา ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเท็จแค่ไหนและควรปรับปรุงอย่างไร นะครับ ตำรวจอ่ะ กว่าจะมาเป็น กว่าจะเดินหน้า รับราชการได้เนี่ย จำเป็นนะที่ต้องมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง กับสภาวะของการปฏิบัติหน้าที่ในสังคมปัจจุบันนะครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้เดี๋ยวไปตรวจสอบดูแล้วก็ อะไรที่ต้องปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงนะครับ
แต่เบื้องต้นทราบว่าทางนครบาลเนี่ยมันมีเฉพาะในเรื่องฝึกอบรมอย่างเดียวแต่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันจะต้องส่งไปยังหน่วยนู้นหน่วยนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูครับพี่อ้นนะครับเดี๋ยวไปดูครับ
หลังจากนี้จะมีการทบทวนหลักสูตรไหมคะ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้จะมีการทบทวนหลักสูตรการฝึกไหม
ก็อย่างที่บอกไงว่าถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเอารายละเอียดมาดูแล้วแล้วเราต้อง ประชุมตั้งคณะทำงานขึ้นมาทบทวนปรับปรุงก็ต้องทำโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนแล้ว
ท่านครับท่านบอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบอะครับคือจะเป็นการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบในส่วนของการฝึกครูฝึกในวันนั้นทั้งหมดเลยไหมครับ
ก็เมื่อเช้าได้สั่งโฆษกไปแล้วว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ เอ่อส่วนจะตรวจสอบด้วยคณะหรือบุคคลนะครับเราทำได้หมดนะครับเดี๋ยวต้องไปเนี่ยผมรู้เรื่องก็รีบมาเลย โดยที่สั่งการด้วยวาจากับโฆษกตลอไปเท่านั้นเอง โอเคนะ
ค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวท่านผบต้องไปเยี่ยมผู้ป่วยต่อ
ผมขออนุญาตไปเยี่ยม ไปเยี่ยมผู้ป่วยต่อ จ้ะจ้ะครับ
เชิญค่ะ